ใช่
ทำผมเลียนแบบลูกชายเดี๋ยวเดี๋ยวลูกชายนั่นแหละทำผมเลียนแบบพ่อนะครับตอนนี้ผมลูกชายก็เริ่มยาวอีกแล้ว พ่อมีละครอะไรอีกไหมคะตอนนี้ก็นอกจากเรื่องแค้นที่กำลังจะจบแล้วจริงๆเรื่องแค้นคือไปรับเชิญนะแต่ว่าจะมีละครทางช่อง PPTV นะครับปาฏิหาริย์รัก 9 สิงหาคมนี่แหละนะฮะก็จะได้ดูแล้วนะครับเรื่องนี้คือถ่ายไปตั้งแต่ตอน ช่วงต้นโควิดนะครับแล้วก็กำลังจะได้ดูกันแล้วนะครับเรื่องนี้เล่นกับพี่สนกับพี่ปุ๊กลุกแล้วก็พี่วุ้นเส้นนะครับเป็นรักสามเศร้ารอติดตามได้พ่อน้องพี่เจไปไหนครับพ่อน้องพี่เจไม่ได้ไปไหนพ่อน้องพี่เจก็อยู่นี่ไงครับ
หรือว่าพ่อพ่อเราจะถามว่าน้องพีเจไปไหน
อ๋อพ่อน้องพี่เจไปไหนน้องพี่เจนอนแล้วครับ ตอนนี้ 2 ทุ่มจะครึ่งแล้วครับปกติพี่เจก็จะนอนเนี่ยเวลาประมาณ เข้านอน 2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยนี่พ่อเองพ่อพุธไงพ่อน้องพี่เจ สามีของคุณจุ๋ยวรัทยา นะ ใช่ไหมจำกันไม่ได้ใช่ไหม
เออเดี๋ยวเขาจำไม่ได้เพราะวันนี้ไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้อะไรเลย
เออหรือไงอะ หรือนั่งคนเดียวแล้วมันแบบ มันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเหรองั้นไปแล้วนะ อะ ไม่มีใครคุยเลยอ่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้วันนี้ว่าเราไลฟ์
ครั้งที่แล้วก็ไม่รู้ครั้งแล้วรู้ปะ
ครั้งที่แล้วก็ไม่รู้เหรอ
ครั้งที่แล้วแต่ว่าคนที่มาดูก็ไม่ใช่คนที่แบบดูอะ
รู้ เออ
หรือว่าเขาไปสั่งออกไปสั่งโตเกียววุ่นวายกันวะ ฮะ ทุกคน
แต่คนดูไม่ลดเลยนะพ่อถามอยู่ว่าดูอะไรกัน
นี่ดูอะไรกันอยู่เนี่ยนี่คือเปิดทิ้งไว้เฉยๆแล้วก็ ตาคือดูละครกันอยู่ใช่ไหม คุณแพนด้าบอกว่า น้องพี่เจหล่อมากค่ะ ขอบคุณมากฮะเอาพี่เจมาไลฟ์ค่ะโอเค
ทุกคนเรียกร้อง
ทุกคนแบบ
เดี๋ยวปลิวเดี๋ยวปลิวไม่ได้
เรียกร้องให้พี่เจมานะครับจริงๆแล้วพี่เจมาไม่ได้ใช่ไหมคือถ้าสมมุติว่าเรามี
ตะกร้า
ตะกร้า ตามกฎ เขาแล้วเนี่ยก็คือห้ามมีเด็กมานั่งอยู่ใน ไลฟ์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าถ้าอยากจะมี PJ ก็ต้องเป็นข่าวหน้า ไลฟ์แบบ คุยขิงคุยข่าไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะสวัสดีครับผมดีเจพุฒนะครับตอนนี้อายุ37แล้วนะฮะถือว่าไม่เด็กแล้วนะครับเกิดมา37ปีแล้วนะครับให้ยิ้มเต็มที่ก็มีตีนกาขึ้นเต็มไปหมดเลยนะฮะ เพียงแค่ว่ามันเป็นผมหน้าม้ามันก็เลยอาจจะทำให้ดูเด็ก เนี่ยมันขึ้นว่า
TikTok ขึ้นเตือนจริง
จำกัดอายุอะ ยังไงอะทุกคนเรา จะปิวไหมเนี่ย ฮะ
ๆไม่ปลิวแต่แค่เตือนแต่แค่อาจจะถูกปิดการมองเห็น
หรือว่านี่เราโดนปิดการมองเห็นอยู่
เป็นไปได้
เฮ้ เนี่ย
เอาพูดอีกรอบว่าอายุเท่าไหร่
อายุ37เนี่ย
อันนี้
มีหนวดนะ
หมด TikTok
เห็นหนวดไหม อย่ามาปิดกั้นการมองเห็นกันนะ ทุกคน ยังไง คอมเมนต์กันมาหน่อยสิเนี่ย
แต่ยืนหน้าใกล้สุด
100 คนอะยังไงนะช่วยให้ความมั่นใจกันนิดนึงว่าเรายังแบบ
ทุกคนที่อยู่ในคอมเมนต์นี้พิมพ์มาว่าอายุเท่าไหร่
พิมพ์มาหน่อย หรือว่าการไลฟ์นี้คือพ่อหลอกตัวเองอยู่หรือเปล่า ฮะ
จริงๆมันแค่ตอนเด็กอยู่
ใกล้ไปพ่อ
ใกล้ใกล้ใกล้ไปพ่อ ทำไมอ่ะ เราว่าต้องโดนปิดกั้น
เตือนข้างบน
การมองเห็นหายไปแล้วหายไปแล้ว หายไปแล้ว นี่ พ่อเด็กเกินไงคะใช่ไหมเขาก็เลยจะปิดกั้นการมองเห็นนะถ้างั้น
หน้าใสใจจะละลาย
พ่อต้องเปิดเหม่งนะคือถ้าการเปิดเหม่งมันจะทำให้เราดูภูมิฐานขึ้นทาดา ไปเรื่อยไปเปื่อยจริงๆดูไม่ค่อยมีสาระนะวันนี้นะ นี่เป็นผู้ชายไงไม่ชอบทาครีมหลายตัวแล้วมีความรู้สึกว่าทาครีมหลายตัวมันสำหรับผู้ชายมันเสียเวลาใช่ไหมแล้วพอมาเจอตัว vivskin Night Spa Mask เนี่ยคือมันเป็นตัวที่เราสามารถมาร์คทิ้งเอาไว้ได้แล้วก็นอนไปแบบนั้นเลยตอนที่เขาให้มาเราก็ยังไม่ได้มั่นใจแต่ว่า
ไม่ได้ชอบครีมชอบแม่อะ
ชอบไม่ได้ชอบครีมชอบคนเฮ้ย แม่
งั้นเรียกคนดูหน่อย
แม่มาเลยแม่มา มาแม่แม่ไปไหนมาเนี่ย เขาถามมันเต็มเลย
ปั๊มนม
อ๋อแม่ปั๊มนมแล้วนี่ก็แม่
แม่นะอันนี้แม่บอกก่อนว่าแม่หน้าสดหรือเปล่า
คือถ้าไม่ได้ทำอะไรเลยทำปั๊มนมเสร็จเอานมไปให้ลูก เก็บถุงอึออกมา แล้วก็เนี่ย
เอาลูกเอ๋อ
ใช่เก็บถุง ผ้าอ้อมมาแล้วก็มาเนี่ยมาแบบลอยๆหน่อยอะค่ะ
ลอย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 
วันนี้ไลฟ์อะไรไลฟ์หญิงได้ค่ะ
ไลฟ์คุยไปเรื่อยเมื่อกี้มันขึ้นในนี้ด้วยอ่ะมันขึ้นว่าแบบ เรามีเด็กอยู่ในไลฟ์
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เพราะว่าเขาหน้าเด็กมั้ง เขาก็เลยขึ้นมาเตือนว่าแบบ
จำกัดอายุ
จำกัดอายุ
ก็บอกเขาไปว่าเรามีหนวด
พูดเล่น
พูดจริงพูดจริง
พูดจริง
ขึ้นกลางจอตัวเบลอเลยแม่
พูดจริง
ว่ามีเด็กอยู่ในจอ
ใช่เขาคงคิดว่าแบบเอ๊ะนี่พีเจมานั่งไลฟ์พูดอะไรเจ้าเจ้าเปล่า
ถามจริง ไม่เด็กขนาดนั้นนะพ่อ นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ยเชื่อแล้วเนี่ย
อร่อย พูดจริงๆอ้าว
จริง
จริงเหรอ
ไม่เชื่อถามดิเมื่อกี้มันขึ้นมา
เนี่ยเรานั่งเราดูคนดูไม่ถึงร้อย
เนี่ยแล้วคนดูแบบ
โดนปิดกั้นหาแม่
โดนปิดกั้นอยู่
จริงเหรอ
ไม่เกินแบบ110อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โหลดลงมา80ซึ่งปกติเราไลฟ์แบบก็มีคนดูแบบขี้หมูขี้หมาก็300-400นะ
ได้
แต่วันนี้คือแบบตุ้มเตี้ยมอยู่ตรงเนี้ยหรือว่าพ่อคนหายไป
ไม่เขาปิดกั้นเราก็ปิดกั้นเลยป่ะ
ลองเปิดใหม่ไม่เอาแต่ว่าเสียดายคนดูร้อยก็อยู่กันร้อยนี่แหละก็อยู่กันร้อยอยู่อย่างนี้แหละ
จริงเหรอก็ลองไลฟ์ใหม่นะไม่มีอะไรนี่
เรากลัวทุกคนไม่คิดถึงเราอ่ะ มาทุกคน
และเมื่อกี้คุณแม่ที่ถามค่ะคุณแม่ลองใช้สบู่ตัวนี้ทั้งฟอกหน้าแล้วก็ฟอกรักแร้และลองดูว่ากระฝ้าจางลงไหมคืออันนี้คือเป็นช่วงทำความสะอาดส่วนช่วงบำรุงก็ใช้2ตัวนี้ที่เราบอกไป
อือฮึ อืม ครับ
ค่ะ
นะตัวสบู่นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พ่อเองก็ใช้ทุกวันถูตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า
อืม อืม
นะฮะก็สิวที่หลังจากเมื่อก่อนที่ก่อนนอน
เปิดเลยไหมเปิดเลยไหม
เปิดเลยเหรอ เปิดเลยเหรอแม่
ให้ดูไงไม่มีสิวอะ
เอางั้นเหรอ ฮะเอางั้นจริงเหรอเปิดได้เปิดได้เปิดได้ไม่มีปัญหาเราจะไม่โดนปิดกั้นเราไม่โดนปิดกั้นการมองเห็นใช่ไหม
อายไหม อายไหม นี่ นี่นี่แวบๆพอแล้วกลัวโดนปิดกั้นก็พอเห็นว่าโป
<laughs> โป๊ไงเดี๋ยวมันโป๊
ไปอีก
เดี๋ยวโดนแจ้งเตือนอีก
โปร เออ
ตัวสบู่ขมิ้น ขมิ้น lemon soap ของเราก็ช่วยเรื่องปัญหาสิวที่หลังได้เหมือนกันผมเชื่อว่าชายไทยหลายๆคนนะเล่นกีฬาออกกำลังกายเหงื่อออกเยอะไง
เราถูไม่ถึงถูไม่ถึง
ถูไม่ถึงแต่เขาถูถึงนะ
แขนยาว
แขนยาวแล้วก็มันหายไปเลยอะสิวอะ
อ่า
ทุกวันนี้ไม่มีเลยนะ แต่ก่อนจะต้องให้ ที่รักให้แม่ๆเนี่ยแกะสิวที่หลังให้ว่าเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วลูบไปคือแบบ
แกะสิว เดี๋ยวนี้ไม่แกะ ใช่ ดีนะ
ลูบไปคือเนียนกริบ
ดีนะช่วงนี้ที่ไม่มี
ทำไมอ่ะ
อ้าวเลี้ยงลูกไม่มีเวลามานั่งแกะสิวให้คุณหรอกนะ
ก็โชคดีไงที่รักทำสบู่ออกมาไง
ดีมากผัวหาเมียคอนค่ะทุกคนก้าสีเหลืองอยู่ตรงไหนอะเวลาเรา
เออ จ๋า ตะกร้าสีเหลืองอยู่ข้างล่างไงลูก
มีลูกค้าถามว่ามีเก็บปลายทางไหมคะ
COD มีค่ะ
COD คืออะไรครับ
เก็บไปลายทางนี่ไม่ใช่พ่อค้าออนไลน์แล้ว ไม่ใช่พ่อค้าออนไลน์แล้ว
เก็บไปได้เขาเรียกอะไร COD อ่ะ
ใช่
ขอบคุณ mini heart นะครับจากคุณตาลด้วยครับ
นี่คือไม่ใช่พ่อค้าออนไลน์แล้วทุกคน
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่มือใหม่จริง
ก็เก็บปลายทางก็เรียกเก็บปลายทางไม่ต้องเรียก COD อ่ะ
เขาก็แบบเป็นชื่อย่อชื่อสั้น
เดี๋ยวพ่อจะทาให้ดูเลยนะครับสำหรับตัวกันแดดที่เป็น 02 เวลาก็แบบไปจัดรายการหรือว่าไปอะไรอย่างเงี้ยเขาสมมติไปถ่ายละครอ่ะเขาลงกันแดดตัวนี้ไปก่อนเลยก็ได้
อืม
ใช่ไหม
ทำเป็น primer ไง
ฮะ
ก็คือลงเป็นกันแดดแล้วก็ทำเป็น primer คือปรับสีผิวไปด้วยก่อนลงรองพื้นอ่ะ
อ๋อพอไปถึงกองก็จะได้แบบ
ใช่สว่างกระจ่างใสเลยเขาก็จะลงรองพื้นให้คุณพ่อได้เลย
ไอ้นี่พอดีเลยใช่ไหม
เอ้ย
อุ้ย แค่ลงก็เนียนแล้วนะครึ่งหนึ่งเนี่ย
มันเนียนแล้วนี่ขนาดคุณพ่อเป็นแบบผู้ชายลงแบบง่ายๆนะ
อันนี้ก็คือลงแล้วก็แบบ
แบบมีหนวดอ่ะเป็นคนมีหนวดอ่ะ
แล้วก็แป้งทับเหรออันนี้เดี๋ยวคือลงให้ดูครึ่งหนึ่งนะจะได้เห็น
แต่ลงแล้วก็คือไม่ต้องแป้งก็ได้เลยนะ
ไม่ต้องแป้งก็ได้มันไม่ได้มันคุณพ่อ
อ๋อเหรอก็คือไป
ใช่แล้วเดี๋ยวนี้บางคนอ่ะเขาชอบแบบหน้าที่มันดูแบบมีความ ฉ่ำๆนิดนึงไม่ชอบแบบแห้งเป็นกระดาษไม่แล้วก็ช่างแต่งหน้านะจุ๋ยสังเกตนะช่างแต่งหน้าประจำจุ๋ยเนี่ยแทบจะไม่ใช้แป้งฝุ่นกันเลยทุกคนเพราะว่าแป้งฝุ่นมันอาจจะทำให้หน้าดูมันแบบว่า
ฉ่ำ ฉ่ำ
matte เกินไปเขาชอบความที่แบบพอทาถ่ายมาแล้วแบบดู dewy dewy อ่ะ
เพราะพ่อต้องกังวลเรื่องสิวอุดตันอะไรอย่างงี้ไหม
พ่อไม่ต้องกังวลเลย
เพราะว่าคือถ้าสมมติว่าวันนั้นเราทำกิจกรรมเสร็จทั้งวันแล้วเนี่ยเราก็ต้อง
คุณพ่อต้องล้างหน้าด้วยเครื่อง cleansing สิ่งที่คุณพ่อเป็นสิวอุดตันเพราะอะไรสมัยก่อนคุณพ่อล้างหน้าไม่สะอาด
cleansing รู้ได้ไงมาอยู่บ้านเราเหรอ
จริงๆ
ฮะ
จริงๆ
หนูรู้ได้ไงครับหนูมาเฝ้าเหรอ ฮะ
พ่อดูแบบใช้เช็ดเครื่องสำอางแบบน้อยอ่ะ
หนูแบบ หนูว่าปักปั๊มนะว่าเช็ดดีแล้วตอนนั้นอาจจะวัยรุ่นไงฮอร์โมนมันแบบมันพุ่งพล่านไงใช่ป่ะ
อืม
เป็นไงครับ
ครึ่งหน้าเหรอ
ครึ่งหน้า
ก็คือ
ให้ดูแบบครึ่งหน้า
ขาวแค่ครึ่งเดียว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วปัดคิ้วครึ่งหนึ่ง
ขาวแค่ครึ่งเดียว มันเนียนเลยนะเนี่ยดูดิ
หน้าขาวกว่ามามีเลยอะ
เออมันทำให้หน้าเราดูสว่างขึ้นมานิดนึง
ที่รัก เดี๋ยวเขาก็บอกว่าที่รักเป็นเด็กอีกหรอก
เพราะว่า
เออมาจุกอีกอะไรอีกเนี่ย
อันนี้ก็คือเราไม่ได้ลงอะไรมาเลยเมื่อกี้ก็คือขึ้นไปอาบน้ำใช่ป่ะแล้วก็ลงมาไลฟ์อ่ะก็คือทาแค่ ขมิ้นโกเซรั่มแล้วก็ขมิ้น rose cream แล้วก็ลงมาเลย
เทคนิคของมามีนะ
แอบใช้ blush on ที่รักไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
เทคนิคของมามีนะก็คือซับด้วย อันเนี้ยอีกทีหนึ่ง
ซับทำไมอ่ะ
ซับแล้วไม่ต้องลงแป้งเลย
หรอ
ใช่ซับให้แบบ
ซับเพื่อให้มันทำไม
ให้ความชื้นที่เวลาเราลงกันแดดอะออกมานิดนึงคราวนี้หน้าก็แห้งเลย
หรอนี่คือแห้งแล้วใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยพ่อลองจับดิ
อ่ะนี่นะกันแดดนะครับสำหรับผิวแบบคล้ายๆพุทธนะครับ ก็ใช้ตัว02ก็ได้นะฮะเขาอยากรู้นะว่าถ้าเขาลง01แล้วมันจะเป็นยังไง
มีคนบอก <laughs> เอ็นดูเฮีย
นะถ้าเขาลง01แล้วมันจะเป็นยังไง
จิว่าวอก
วอกอ่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายจะวอก
ไปถ่ายละครบางทีช่างแต่งหน้าจะลงกันแดดยังเรายังแบบ พี่ครับวันนี้ขอไม่ลงได้ไหมครับ
ทำไมอ่ะ
มันไม่ชอบอ่ะ
เอออยากรู้ว่าทำไมผู้ชายถึงไม่ชอบกันแดด
มันเหนอะอ่ะมีความรู้สึกว่ามันเหนอะใช่ป่ะแล้วก็ชีวิตปกติ
ไม่ต้องเครียดไม่ต้องเครียดหน้าจอเครียดมาก
ธรรมดาก็ไม่ทาแต่ครีมทาสู้ตายมากเว้ยเอ้ยทาสู้ตายมากครับแต่ว่ากันแดดอ่ะจะไม่ค่อยชอบเพราะว่าเอ้าวันนี้เราไม่ได้ทำงานอ่ะทำไมเราต้อง
อืม
ลงกันแดดด้วย
มีคนบอกว่าขอดู01เดี๋ยวอยู่ลง01 ให้
นี่ไม่เขาลง
โอเค
นี่เดี๋ยวผมจะลง001ให้ดูอีกครึ่งนึง
นิดเดียวมันจะบล็อกขึ้นนิดนึง แต่ถ้าพ่อไม่แคร์อะไรพ่อก็อย่างนี้ก็ได้
แต่บางคนก็ชอบนะ
เออบางคนก็ชอบ
ไม่บางทีมันแบบมันจะลอยไปไงนะ
แต่พ่อไม่น่าชอบมันมีรู้ตัว
คอ มันจะแบบคอกับหน้ามันจะลอย
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันจะรู้สึก
อ่ะนี่
ขาวขาวขึ้นมากว่าอีกหน่อยนึงอ่ะ
โปรดเรียกข้าว่าสางหมอง พี่สางหมอง ต่างไหม
ในจอไม่มาก
แต่มีความรู้สึกว่านี่จะขาว ขาวกว่านิดนึงนะใช่ไหม
ที่รัก คือถ้าเราไม่ได้อยากที่จะแบบ ขาวเบอร์นี้ที่รักก็เบอร์02ก็พอปะ
นะเขาควรจะ02เนาะ
แต่ว่าถ้าดูด้วยตาเปล่าอ่ะที่ไม่ใช่อยู่ในกล้องอ่ะจะมีความต่างนิดนึง
อ่า
แต่พ่อต้องทาคอด้วยนะ
พอต้องตาคอด้วยนะ
ใช้ต้องทาคอด้วยแต่ว่าอันนี้คือจะเทียบให้ดูว่า
แล้วตาแบบ ตาก็คือลงไม่ถึงตาคุณพ่อ
มันมองไม่เห็นนะไม่ใช่อะไรนะไม่เกี่ยวดิ
<coughs> ไม่เป็นไรหรอกข้างในไม่เห็น
อ๋อ
มาก
ถ้าเอาถ้า
ที่เวลามารีวิวอ่ะ
พูดตามตรงก็คือ อีตานี่ไม่ค่อยชอบทากันแดดเพราะว่า
กลัวเยิ้ม
ภาพจำอ่ะคือมันเยิ้ม
และก็แบบขาวเป็นทาง
แล้ว ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ด้วยคือกันแดดแล้วลงแป้งแล้วพอเราไปทำกิจกรรมอ่ะพอเหงื่อออกอ่ะมันจะเยิ้มสังขยาเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบทากันแดดแล้วแต่งหน้า
อืม ค่ะ อืม
เลยหรือลงแป้งเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้รู้สึกว่าไม่ต้องลงแป้งก็ได้เนี่ยมันแห้งเลยนะ
ใช่อย่างเงี้ย อะไร
<laughs> คราวนี้ลงบางไปเลยนะไป
หนามาก
ควรจะลงให้
ตรงเนี้ยบางดี
ควรจะลงให้น้อยกว่านี้ใช่ไหมไม่แต่ว่าเขาไม่มีกระจกไงเมื่อกี้
ตรงเนี้ย เท่าเม็ดประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวก็พอตรงเนี้ย
หมายถึงว่าทางหน้าเหรอทำไมตัวเขียวเม็ดเดียวเหรอ
ใช่แบบเม็ดถั่วเขียวแบบไม่ใหญ่หน่อยนะถั่วเขียวใหญ่ๆหน่อย
อันไหนลองนี้ลองนี้เม็ดถั่วเขียวแม่กับเม็ดถั่วเขียวมันไม่เท่ากันทุกคนไงเมื่อกี้ของพ่อๆก็อาจจะแบบเม็ดถั่วดำอะไรเงี้ยนี่ใช่ไหม
เดี๋ยว
เนี่ยเหรอแค่นี้เหรอคือลงได้ทั่วหน้าเลยเหรอจริงป่ะ
แค่นี้แค่นี้จริงๆนะ
อันไหนแม่ลองดิ
รสอ่ะ แม่คือหน้าเนียนเลยนะเกลี่ยง่ายมาก
เออ
คือบอกแล้วว่า ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวถั่วเขียวอะจริง
แกงส้มอร่อยมาก
ๆใช่
เฮ้ยวันหลังเราไลฟ์ทำกับข้าวไหม
ทุกคนนี่ไง
แล้วก็กินแล้วก็ขายครีมไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนหน้าแม่เป็นไงบ้าง
เออเนียนเลย
เออเนี่ยเลยอ่ะหน้าดีกว่าเมื่อกี้กะที่รัก
อ้าวที่รัก ก็แน่ละสิมันมีความปรับสว่างกระจ่างใสขึ้นมา
ไม่เมื่อกี้คือมันก็ดีอยู่แต่ว่าตอนนี้มันดีกว่าเมื่อกี้
ทีนี้ต้องปัดคิ้วแข่งกันไหม
แม่อยากแก้มแดงแม่อยากแก้มแดง
แม่แก้มแดง
ลาคิ้วฟูอันนี้ก็เป็นสินค้าของเราอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่มีคนซื้อซ้ำเยอะมา
ไหน beauty blogger เขาทำไงกันนะทุกคน
ก
ให้ดูหัวแปรงก่อนแม่หัวแปรงมันเป็นยังไงนะหัวแปรง
หัวแปรงมันมี2แปรงนะทุกคนเป็นแบบเล็กๆซี่ๆกับเป็นแบบกระจายนะสามารถใช้หวีแปรงขึ้นมาได้เลยนะคะแล้วอันนี้นะคือจัดทรงปุ๊บตั้งยังไงตั้งอย่างนั้นทั้ง
อุ้ย
อุ้ย
วัน
อุ้ยคิ้วตั้ง
แม่เมื่อกี้คือแบบมันเทียบกับ
แม่ไม่ให้คนดูความแตกต่างเลยนะแม่ปรับแบบสองข้างพร้อมกันเลย
อ้าวโทษ
เออแม่รีบอ่ะ
หนูไม่ได้
แม่รีบแม่ไปล้างหน้าไป
sorry
หนูเป็นบล็อกเกอร์ไม่ได้
แล้วฉากพังหมดแล้ว
อ่ะเอางี้อ่ะแม่ปัดแบบไม่ตั้งก็ได้อันเนี้ย
ไม่ตั้ง
มันสามารถปัดได้หลายรูปแบบ
ตอนนี้ของที่อยู่บนเชลฟ์ก็คือลง
หนู รีบมากเลยลูก
อ่ะอันเนี้ยแบบไม่ตั้งนะแม่ปัดแบบธรรมดา
ไอ้ข้างตั้ง
แต่แม่จะปัดแบบตั้งก็ได้
ตกไปข้างล่างแล้วแม่ไม่หล่นแล้ว อุ้ย
อย่าหยุมหัวแม่
คุณผู้ชมคะ
นี่
นี่คุณนัทชยาบอกว่าใช้โคตรดีใช้ตลอดไม่เคยเปลี่ยนใจ
อุ้
ฉันคงไม่
ย
คิ้วตั้งมาก
อาจทำให้เธอเปลี่ยน
ตั้งแบบสะพรึงอ่ะ
แม่ขอโชว์คิ้วอีกรอบแล้ว
อ่ะ
ใกล้ๆขอใกล้
กดกระดิ่ง
ก่อนโชว์คิวนะแม่
<laughs> อ่ะ
แม่จัดการดิ
ให้มันหมุนไปก่อนให้มันหมุนไปก่อนให้มันหมุนไปก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวแม่มาจัดให้ใหม่แล้วอยากโชว์คิ้วก่อนนี่
โอ้โห
ๆอุ้ย
เป็นเส้นเลยเนาะ
โอ้โหกันน้ำกันเหงื่อ
อ่า
ต้องบอกว่าคิ้วแม่เนี่ยมัน <coughs> ใช้ตอนเช้านะคุณไปทำงานใดๆกลับมามันก็ยังอยู่คงสภาพเดิมแล้วก็ตั้งมากๆดังนั้นน่ะก็ต้องล้างด้วย cleansing เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบ makeup ยังไง makeup ก็ต้องล้างด้วย cleansing แล้วมันอยู่คงทนมากคุณพ่อ
อืม
ช่างแต่งหน้าชอบทุกคนจุ๋ยคือให้ช่างแต่งหน้าที่แบบรู้จักกันเนี่ยนำไปใช้เนี่ยชอบทุกคน
อืมฮึ
มาสคาร่าก็ชอบมาสคาร่าขนคิ้วก็ชอบ
อืม อืม
มันเรียงฟูจริงๆ
อ่ะไม่ต้องเรียนแล้วจ้ะ ไม่เรียนแล้วจ้ะ ไม่ต้องเรียนแล้วจ้ะ
นี่ทุกคน
แม่มีคนอยากให้แม่ไปบ้านส้มอ่ะ
ไม่
ใช่อยากให้แม่ไปไลฟ์บ้านส้ม
ฝั่ง ได้เดี๋ยวแม่ไปฝั่งนี้แม่ปัดแบบไม่ต้องตั้งมากเราก็ทำได้เหมือนแบบเอ้ยฉันไม่อยากอะฉันอยากคิ้วแค่นี้นี่ก็ทำได้
ปัดขนตามีไหม
แต่ถ้าสมมุติว่าอยากตั้งอย่างนี้
นั่น มีคนถามว่าปัดขนตามีไหมคะ
มีสิจ้ามาสคาร่าแม่เนี่ย เลิศในปัตตภีอยู่นะ
แม่บอกว่าไม่ตั้งแล้วนะครีมอะไม่ตั้ง
ไม่ต้องตั้งแล้ววางไปเถอะ
ฝั่งเขาก็อุ่นอันเนี้ยร้านอื่นเขาจะหมุนสวยยังไงก็ให้เขาหมุนไป
เดี๋ยวไปเถอะ เออ แม่ก็คือทำพังหมดรำคาญ
เดี๋ยวแม่หยุ่มนะ
อย่ายุ่มหัวกัน
อย่าอยู่หัวกันในไลฟ์ค่ะ
นี่ทุกคน มาสคาร่าอ๋อแต่ว่าแม่ไม่ได้ปัดเอ้ยแม่ไม่ได้ดัดมาค่ะ
ทุกคนอะไร
มีคนถามว่าที่ปัดขนคิ้วปัดขนตาได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อย่าค่ะอย่า
ไม่ได้ครับ
ขนคิ้วกับขนตามันคือคนละส่วนกันนะคะ ก็เลยคิดว่าอย่าดีกว่า
นี่ก็คือเราไลฟ์เสร็จอะวันนี้เราแต่งหน้าอะไรกันแบบครบแล้วเนาะเราก็ไปเที่ยวกันเลยไหม
ไปเที่ยวไหนก่อน
ไปไปนอน
เราก็ไปขย้ำราตรีกันไหม ฮะ เรา
แม่ไม่ชอบเที่ยวอ่ะ
ไปสวีทกันไหม
ไม่ชอบ
เอ้ยดินเนอร์ไหม
ดินเนอร์ดินเนอร์
ไปปะ
ห้องครัวได้ ช็อต feel ไหม ช็อต feel ป่ะ นี่ทุกคนแม่จะปัดขนตาแค่นิดหน่อยพอคุณพ่อคือให้พอเป็นแบบ ให้เราดูขนตาเราเรียงเส้นแม่จะไม่ชอบปัดหนาเป็นแพร
อือฮึ
ตอนนี้เทรนด์มานะทั้ง จีนเกาหลีอะไรเงี้ยคือเทรนด์การแต่งหน้าแบบอ่อนๆใสๆเหมือนไม่แต่งอะไรเลย
ถ้าเป็นแพรมันจะเป็นยังไง
ล่าสุดแม่ติดซีรีส์นี้มากแอบรักให้เธอรู้เป็นซีรีส์แบบรักใสๆเด็กวัยเด็ก
แอบรักให้เธอดูของ
ใช่แม่40แต่แม่ชอบดูอะไรแบบนี้มาก
ซีรีส์อะไรซีรีส์อะไรซีรีส์
ซีรีส์ของจีน
ของจีน
แม่อายุเท่าไหร่นะเอามาอีกรอบ
ใช่ 40
ขอดูหน้าอีกรอบแม่เรา40
40ซึ่งแม่ก็แบบจะชอบแบบละคร feel ใสๆหน้าไม่ให้เนาะคนจะชอบแบบเฮ้ยแค่อะไรเงี้ยเนาะใช่ป่ะแต่แม่ชอบใสๆแล้วอะไรนางเอกใดๆอะไรเงี้ยเขาจะแต่งหน้าเทรนด์ตอนเนี้ยแม่คุยกับคนจีนนะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์เขาคือแต่งเป็นแบบงานผิวเขาจะไม่มาหนาเตอะหนาแตะอะไรกันอย่างนี้นะหรือถ้าจะแบบแต่งแบบแฟชั่นแฟนซีก็คือมันก็คือเป็นแบบงานไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นชีวิตประจำวันอ่ะเขาจะ เป็นแบบสาย feel แบบ feel แบบโชว์ผิว ซึ่งก็ต้องให้ vivskin ช่วยทำให้เรากล้าโชว์ผิว มันหน้าสด
นี่คือ คุยกับใครคุยกับเขาหรือคุยกับ
คุยกับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมทำให้มั่งดิ
ใช่ ได้ค่ะ คุณพ่อต้องหันหน้ามาหาแม่ไหม
แม่แต่แม่ต้องใจเย็นนะไม่ต้องปัดข้างหนึ่งแล้วโชว์ทีละนะ
ไม่ก็คือเราต้องเป็นแบบ beauty blogger ไงเราไปปัดตรงหน้าจอเด็ ไม่เหรอ
แม่ไม่ถนัดนะแม่ไม่ใช่ช่างแต่งหน้าเด้อ
แต่แม่ปัดข้างเดียวก่อนนะอย่าใจร้อนนะแม่นะ
โอเคแม่ไม่ใจร้อนแม่ไม่ใจร้อนสัญญา
ขอหนึ่งข้างนะอย่ามือไวนะ
มาสคาร่าคิ้วฟ
เดี๋ยวูให้ทีมงานยกกล้องเข้าไปใกล้ๆเลย ในเมื่อแม่ไม่มาเดี๋ยวเราไปหาแม่เอง
อุ้ยไม่ต้อง น้องไม่ต้องลำบากหรอกเดี๋ยวพี่เดินเดี๋ยวพี่เอาหน้าไปหา
แต่ของคุณพ่อผู้พ่อเป็นผู้ชายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ต้องแบบ
ตั้งมาก
ไม่ต้องตั้งมาก แค่ทำให้ดูมีมิติแล้วก็เรียงเส้นขึ้นไป เออ
เรียงยัง
เรียงแล้วก็คือจะมีความหนาขึ้นมาหน่อยนึง คุณพ่องงเพราะแม่ไม่ได้ปัดเยอะ
เออมันไม่ต่างกับแม่
แม่ขอต่างๆเลย
แม่เอาต่างๆเลย
อ่ะต่าง
แกงพ่อไปเลยวันนี้ตั้งให้ฟูไปเลยเอาแบบ
เออ ก็จะ ได้เห็นไปเลยว่าโอเคมันต่างจริงซึ่งถามว่าผู้ชายใช้ได้ปะ
ก็เนี่ยใช้อยู่ไหมล่ะ
คือยังไง
ขอโทษทุกคน
ผู้ชายใช้ได้นะ เวลา ใครที่คิ้วเยอะๆอ่ะแล้วคิ้วยุ่งๆอ่ะ
อ่ะพ่อถ้าพ่ออยากเป็นคนอุ๊ย อ่ะถ้าพ่ออยากคิ้วเข้ม ต่างยัง
ต่างไหม ไม่ค่อยเท่าของแม่นะของแม่โคนเมื่อกี้
ไม่แต่มันเห็นนะพ่อว่าอีกข้างนึงคิ้วพ่อยุ่งมากนะ
อันนี้
แล้วมันยังขาวๆอยู่นะ
ยุ่ง อันนี้เรียงขึ้นมานิดนึง
เออ
อ่า
แล้วก็เข้มด้วยคุณพ่อมันในจอมันพ่ออาจจะไม่เห็นชัด แต่ว่าจริงๆแล้วแต่ว่าคือคุณพ่อมันมีจะปัดให้คุณพ่อเป็นแบบ Planet of the Apes หรอ มันไม่ได้ผู้ชายมันต้องไว้ลายกันนิดนึง เนี่ย
อ่า
อันนี้มันจะแบบเนี่ยมันจะไม่มีสี มันจะแบบ มันจะดูจางกว่า ส่วนอันนี้มันจะเข้มกว่าใช่ไหมเด็กๆดูสิ
นี่เรามาถึงจุดนี้กันแล้วนะ
เฮ้ยแต่หล่อเลยนะ
ดีเลยนะ
เออ
อันนี้คือฝั่งที่ไม่
น่ะเนี่ยจาง
ได้ปัดอันนี้คือฝั่งที่ปัด
อ๋อรู้แล้วพ่อถ้าพ่อหงายหน้าเนี่ย
ก็จะดูแบบสวยงาม
ไฟมันจะโดนคิ้วพ่อ มันก็เลยทำให้ดูจาง คุณพ่อต้องไปหน้าตรงๆ แล้วก็คือเทียบนี่เห็นไหม
วาวแล้วก็บ้า
เนี่ยข้างเนี้ยมันจะดูอ่อน ข้างนี้มันจะดูแบบ มีหางขึ้นมาเห็นปะอันนี้มันจะดูขาวๆอ่อนๆ อันนี้แบบทำให้มันดูมีมิติขึ้นหน่อยนึง
ว้าวแล้วก็ไป โอเคเหนื่อยละไปนอนเถอะ
เออนอนก็ได้งั้นเราลาทุกคนไปนอนเลยไหม
นี่เรายังไม่ได้ขายไหม นะทุกคนเราจะไปแล้วนะ
ไปเดี๋ยวค่อยมาใหม่
คิ้วดูมีมิติเลยค่ะพ่อขอบคุณมากครับ
แม่ก็ยังอวดคิวแม่อยู่นะ
โอเคสรุปจบนะครับวันนี้ไลฟ์ขิงข่าของเราไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับก็คือ
ผัวหาเมียคอน
ผัวหาเมียคอนะครับใครมีปัญหาเรื่อง สิวฝ้า
เอ้ยเรามาตั้งเป็นช่วงผัวหาเมียคอนเลยไหม
สิวฝ้ากระจุดด่าง
สนุก
ชื่อช่วง
ดำ
ใช่
เพราะว่ามันก็จะมีช่วงต่างๆไง Double Day Payday อันนี้เป็นช่วง
ใช่เนี่ยผัวหักเมียคอน
ผัวหาบเมียคอน
อ่า
8.8 นะทุกคน 8.8 เราต้องมาเจอกันนะ แบบชวนเพื่อนชวนใครคนในครอบครัวมานั่งดูหน่อยนะคะ
วันนี้ไปแล้วเนาะ
<coughs> ไปเราไปกันง่ายๆอย่างนี้แหละ
ไปง่ายๆเคยเจอคุณจุ๋ยตัวจริงสวยมาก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 
ขอบคุณค่ะ แม่จริงๆแม่ไม่ได้เป็นคนสวยมากหรอก
แม่เป็นคนสวย
เนาะ แต่แม่ผิวดี
แม่ผิวดีจริงแม่ผิวดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วผมจะบอกความลับของคุณจุ๋ยให้เอาไหม
<laughs> อะไรกัน
แต่บอกไปกลัวบ้านแตกไงไม่บอกเลย
เรื่องอะไร
ไม่บอกหรอก
อะไร
นะ
เรื่องเขาไม่อาบน้ำเหรอ <laughs> หรือคิดไม่ทันเพราะไม่มีอาบน้ำอ๋อไม่เรื่องไม่อาบน้ำถูกใช่ไหม
คิดทัน เรื่องไม่อาบน้ำ
แรงมาก
แต่ว่าผิวพรรณยังดีอยู่เจอกัน8เดือน8นะทุกคน8เดือน8เราจะมีโปรที่ทุกคนจะต้องแบบร้องว้าวแล้วก็ไม่ไปจะอยู่กับเราต่อนะครับแล้วเราก็จะมีสินค้าตัวใหม่ด้วย
ใช่
ดีมาก ผู้ชายก็ใช้ได้ผู้หญิงก็ใช้ได้อยากจะบอก วันนั้นก็เอามาโม้ไปทีนึงแล้ว
ว่า
ก็ที่วันนั้นที่เรามาทากันไง อะไรนางฟ้านะ
อ๋อ brush นางฟ้า
brush นางฟ้านะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับพุทธได้ที่ 94 EFM นะครับ8 โมงถึง 10โมงนะครับ
ได้เลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้เจอจุ๋ยได้นะคะ ที่ร้านซูรี่พาร์เลอร์ค่ะ
ไปทำอะไร
ตัดผม
อ๋อบอกทำไม บอกเพื่อ
ก็เห็นคุณพ่อพูดมันมีก็อยากจะมีแบบเจอบ้าง
คุณ พ่อไปทำงานมันเป็นสาธารณะไงเธอไปตัดผมมันเป็นแบบ private หรือเปล่า
ก็อยากมีบ้าง
หนู
หนู ทุกคนลองพิมพ์มาว่า8 เดือน 8เจอกันกี่โมงดี
ไม่ต้องทุกคนเอาเราอะเราสะดวกกี่โมง
เราปั๊มนมเสร็จก็ประมาณ2 ทุ่มแหละ
นั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละ2 ทุ่มนะทุกคน2 ทุ่มยืนพื้นไว้ก่อนถ้าสมมุติว่า
ไม่บางคนชอบนอนดึกไง
ถ้าแม่มาไม่ทันก็เดี๋ยวพ่อก็ยิงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวแม่ตามมาสมทบเราก็ไลฟ์ไปนู่นเลยดิเที่ยงคืนตี 1ไปเลยถ้า ชอบนอนดึกอะบ่อยปะล่ะ
ไม่ไหว
เห็นป่ะหรือจะไลฟ์4 ทุ่ม
ใกล้เวลาปั๊มนมอีกรอบ
แต่ถามคนอื่นนะว่าสะดวกเวลาไหน
ทุกคน เข้าใจผมยัง
<laughs>
แล้ว
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ใจไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า
ไอ้ผัวหาเมียคอนนี่ก็บ้าๆบอๆนะ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
การมีโลกโซเชียลมันทำให้เราได้รู้จักกันมากขึ้น
วันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับบ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ยเจอกันนะครับ8เดือน8ครับ
หมดแล้วก็ทำงานหมดแล้วก็ทำงานหมดแล้วก็ทำการ
อะไรหมด
ก็ตัง